คำถามนี้นะคะทาง TikTok นะคะขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามมานะคะ Å behandle นะคะ infinitiv behandler กริยาช่องที่ 1 behandlet ช่องที่ 2 har behandlet ช่องที่ 3 นะคะ ทีนี้วิธีการใช้นะคะ มันก็จะใช้ในความหมายที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างประโยคแรกให้ฟังก่อนนะคะ Saken er under behandling นั่นหมายความว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เรายื่นเรื่องไปนะคะ ไม่ว่าจะที่NAV ยื่นเรื่องไปอะไรของอะไรก็แล้วแต่รัฐบาล รัฐบาลอาจจะมีโปรเจกต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Under behandling ก็คือกำลังอยู่ในกระบวนการนะ under process นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายื่นเรื่องอะไรสักอย่างไปแล้วเราก็ทวงถามสมมติเรื่องยื่นเรื่องขอวีซ่าถาวรไปอะไรเงี้ยค่ะ Saken er under behandling นะคะ ถึงแม้ว่าจะรอมาปีกว่าแล้วนะ <laughs> Under behandling นะคะ นี่ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ในขั้นตอนที่เขากำลังดูเรื่องของเราอยู่นะคะ อันนี้ในความหมายแรกนะคะเพราะฉะนั้นอดทนรอนะคะ ใครที่รอแล้วก็รอต่อไปก่อนนะคะ ใจเย็นให้เหมือนหิมะที่นี่นะคะ ความหมายที่ 2 ในเรื่องของการรักษานะคะ สมมุติเราป่วยเราก็จะได้รับการรักษาใช่ไหมคะ Jeg ble behandlet med cellegift ฉันได้รับการรักษาโดยยาเคมีบำบัด Han har fått behandling med antibiotika เขาได้รับการรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้คำว่า behandle ในความหมายที่ 2 คือการรักษาในเชิงสุขภาพทางการแพทย์นะคะ ความหมายที่ 3 หมายถึงการกระทำต่อกัน อย่างเช่น สามีเราเนี่ยทำกับเราไม่ดีเลยนะคะ แต่เราก็อดนั่นแหละ เราก็ทนนั่นแหละใช่ไหม เจอหน้ากันคุยกับเพื่อนวันหนึ่งอดกันอดไม่ได้ก็เลยต้องบอกเพื่อนว่า Han behandler meg dårlig เขาทำกับฉันไม่ดีเลยอะดูแลฉันไม่ดีปฏิบัติต่อฉันไม่ดีเลย อะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติต่อกันใช่ไหมคะเนี่ยเราอาจจะปฏิบัติต่อใครก็ได้ใช่ไหมคะ เขาอาจจะปฏิบัติต่อเราการกระทำต่อผู้อื่นเนี่ยค่ะ Han behandler meg dårlig Han behandler meg veldig bra เขาดูแลฉันแบบปฏิบัติต่อฉันได้ดีมากเลย สมมติมีคนรักใหม่โอ้ Han behandler meg veldig bra veldig pen ก็คือดูแลฉันแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ปฏิบัติกระทำต่อตัวเราต่อคนอื่น อย่างนี้นะคะ นี่คือความหมายที่ 3 ของคำว่า behandle นะคะ ใครมีความหมายอื่นนะคะ เขียนลงมาในคอมเมนต์นะคะครูลาจะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็หัวใจกดเซฟไว้นะคะ บอกทุกคลิปเลยอะแคปเต็มหน้าจอหมดแล้วค่ะครู ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามที่ถามมาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ